สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับทาง Channel Thep เก้าหนึ่ง Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่จะมาคุยเรื่อง iPhone อุปกรณ์เสริมนะครับ การกินการท่องเที่ยวและการ แล้วก็เรื่องแบรนด์เนมนะครับ วันนี้นะครับก็จะมี ผลิตภัณฑ์ของ Apple ตัวใหม่นะครับ ที่ ทุกคนให้ความสนใจอยู่นะครับ คือ AirTag นะครับ ตัวนี้สั่งมานะครับก็จะเป็นเอ่อ แพ็คสำหรับ สี่ ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมา unboxing กันก่อนนะครับว่า ข้างในมีอะไรยังไงบ้างครับ ที่สั่งมาก็จะเป็น เอ่อแค่รุ่น สี่ ชิ้นนะครับ จริงๆจะมีรุ่น หนึ่ง ชิ้นด้วย เอ่อราคาอยู่ที่เมืองไทย เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับสำหรับ หนึ่ง ชิ้น แล้วก็ สามพันสามร้อยเก้าสิบสำหรับ สี่ ชิ้นนะครับ มา unboxing กันเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลัง ด้านหน้ากล่องเดี๋ยวจะดึงออกมานะครับ AirTag นะครับ เปิดออกมา นี่ครับ มี สี่ ชิ้นนะครับ ในกล่องมีอะไรอีกนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะหยิบออกมาหนึ่งชิ้นนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวเทียบให้ดูเหรียญบาทนะครับ ตัว AirTag มีตัว AirTag มีขนาดใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะ นะครับ เมื่อดึงพลาสติกก็จะมีเสียง พีบออกมานะครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาลองติดตั้งกันนะครับ เมื่อนำ AirTag มาใกล้ๆ iPhone นะครับ นี่นะครับ เราก็สั่งเชื่อมต่อนะครับ คราวนี้ผมจะใช้เป็นให้เลือกนะครับ มีกระเป๋าถือ กระเป๋าเป้ กระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสัมภาระ กล้องกุญแจ จักรยานร่ม เสื้อแจ็คเก็ต หรือกำหนดเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำเป็นกุญแจแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะคล้องกับกุญแจ ดำเนินการต่อครับ ก็เปิดใช้งานสมบัติ AirTag เพิ่มเติมโดยแชร์ตำแหน่งที่ตั้ง iPhone เครื่องนี้ ใช้ iPhone เครื่องนี้นะครับ ก็ลงทะเบียนนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ ดูในแอปค้นหานะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็น AirTag แล้ว เดี๋ยวเราจะลองให้มันส่งเสียงนะครับ ได้ยินเสียงครับ โอเคนะครับ ปิดเสียงนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นพวงกุญแจของค่ายเบลคินนะครับ อยู่ที่ราคา สิบสามยูโรเก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นตัว original ของ Apple ที่เป็นหนังนะครับ ก็ตกประมาณพันกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ของ Belkin นะครับ ก็ราคาถูกกว่า สาม เท่าตัว อันนี้เป็นการสอนวิธีใส่ตัว AirTag เข้าไปนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับจริงๆมีการแถมห่วงมาด้วยนะครับ ก็ใช้ห่วงของพวงกุญแจดั้งเดิมของผมเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปทดสอบการค้นหาตัว AirTag นะครับ เมื่อติดกับพวงกุญแจหรือเอ่ออะไรก็ตามที่เราจะต้องการใช้ AirTag คู่กับมันนะครับ จะลองดูว่าขนาดของ AirTag เนี่ยถ้าเกิดเราจะมาใส่กระเป๋าสตางค์ทั่วๆไปนะครับ จะใส่ได้หรือไม่นะครับนี่ครับสมมติเรามีกระเป๋าสตางค์เราก็ใส่ AirTag เข้าไป ก็ได้อยู่นะครับ กระเป๋าสตางค์ก็จะมีความหนาพอสมควรนะครับ โอเคนะครับก็คราวนี้ใส่กลับเข้าไปในตัวเบลคินนะครับ ตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับ มีหน้าราคาถูกมากเลย ที่แรกคิดว่ามันเป็นจะเป็นยางนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทดสอบนะครับ การหาพวงกุญแจนะครับ ฟังก์ชันนี้นะครับ จะต้องใช้กับ iPhone สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับ ที่มีชิป ยู ไอ นะครับ ยู วัน นะครับ เดี๋ยวเราไปซ่อนกุญแจนะครับ เราตามหา ตอนนี้ผมเอากุญแจไปซ่อนนะครับ เราก็เข้าไปที่ตรงนี้ครับ ค้นหานะครับ เราจะได้รู้ว่าเหลือ หนึ่งจุดสาม เมตร อ่า นี่ครับโทรศัพท์จะสั่นนะครับ ตอนนี้อยู่ในมือสั่น อยู่ที่นี่นะครับ เจอแล้วนะครับ ก็จบกันไปนะครับกับการ unboxing นะครับ แล้วก็การทดลองใช้ค้นหาพวงกุญแจนะครับ เมื่อใช้ AirTag นะครับ ขอบคุณนะครับ ใครที่มีคำถามนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับ เพื่อถามแล้วก็เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ